สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการสอนเทคนิคการวาดภาพระบายสีน้ำ โดยจะเป็นคลิปพื้นฐานก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปวาดภาพระบายสีเป็นภาพต่างๆ ให้นักเรียนมาดูคุณสมบัติของสีน้ำก่อนนะคะ ว่าสีน้ำแตกต่างจากสีโปสเตอร์ หรือสีอะคริลิกอย่างไร หลายคนสงสัยวันนี้เราจะได้รู้จักกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้พวกเราเตรียมอุปกรณ์ตามตัวอย่างที่คุณครูกำลังทำนี่นะคะนำกระดาษ100 ปอนด์นะคะ แนะนำว่าต้องเป็นกระดาษ100 ปอนด์หรือกระดาษที่มี ความหนานะคะ เพราะว่าเราเรียนระบายสีน้ำเนี่ยน้ำจะเป็นตัว ควบคุมหรือตัวละลายในการระบายสีค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้ากระดาษบางกระดาษก็จะขาดได้ง่ายนะคะ เมื่อได้มาแล้วให้นำกระดาษกาวนิโต้นะคะ ติดแบ่งสัดส่วนให้ได้ 8 ส่วนดังนี้นะคะ เทคนิคการระบายสีน้ำเนี่ย พื้นฐานจะมีอยู่ 4 เทคนิคด้วยกันนะคะ เทคนิคแรกคือ wet on wet หรือ เปียกบนเปียกนะคะ นักเรียนจำไว้ 2 อย่างนะคะ 2 คำที่ใช้คู่กันก็คือคำแรกจะเป็น เกี่ยวกับพู่กันคำที่ 2 จะเกี่ยวกับกระดาษนะคะ ส่วนช่องที่ 2 นะคะ ก็คือ dry on wet นั่นก็คือพู่กันแห้งบนกระดาษเปียกนะคะ ส่วนสำหรับช่องที่ 3 นะคะ wet on dry นะคะ นั่นก็คือพู่กันเปียกบนกระดาษแห้งนะคะ ช่องสุดท้าย dry on dry นั่นก็คือทั้งพู่กันแห้งและก็กระดาษแห้งนะคะ 4 เทคนิคนี้เราจะใช้ในการเรียนรู้วิธีการวาดภาพระบายสีน้ำนะคะ ช่องแรกนะคะ wet on wet เปียกบนเปียก ให้พวกเราใช้น้ำนะคะ ใช้พู่กันจุ่มน้ำเนี่ยระบายลงไปบนกระดาษก่อนนะคะ เห็นไหมคะเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อได้น้ำระบายลงบนกระดาษแล้ว ก็ใช้สีที่เราระบายเนี่ยสีก็จะต้องค่อนข้างที่จะ ละลายเปียกนะคะ เห็นไหมคะ ให้พวกเราคนสีให้แตกให้ผสมน้ำให้ได้เยอะๆก่อนให้ชุ่มๆฉ่ำๆก่อน แล้วก็ระบายลงไปบนกระดาษที่เปียก จากนั้นนะคะให้พวกเรา ปล่อยให้สีมันไหลซึมเห็นไหมคะ เมื่อสักครู่นี้ครูหน่อยจะเอียงกระดานจะสังเกตว่าเทคนิคนี้ สามารถ เอียงกระดานเอียงกระดาษของเราให้สีมันไหลย้อนหรือไหลซึมเข้าหากัน เทคนิคนี้ส่วนมากจะนำไปใช้ในการระบายสีท้องฟ้าหรือ background นะคะ ที่พวกเราต้องการนะคะ จะสังเกตว่าสีจะดูชุ่มฉ่ำนะคะ สีจะค่อนข้างอ่อนๆชุ่มฉ่ำนะคะ wet on wet เปียกบนเปียกนั่นเองนะคะ สามารถผสมสีช่องแรกครูหน่อยใช้สีเดียวนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีสองสีนะคะ ก็คืออาจจะน้ำเงินกับฟ้านะคะ จะให้สีมันไหลซึมเข้าหากันเห็นไหมคะ สำหรับช่องที่2นะคะ
这次我 真的睡着了。
dry on wet สองช่องแรกเนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือกระดาษจะเปียกทั้งคู่นะคะ โดยเราจะระบายน้ำลงไปบนกระดาษก่อนนะคะสองช่องแรกนะคะ แต่ช่องที่2 dry คำว่า dry ก็คือพู่กันคำแรกเป็นพู่กันนะคะ ใช้สีค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ ช่องที่2นะคะ เทคนิคนี้อาจจะเป็นใช้ในการระบายท้องฟ้าที่แบบชุ่มฉ่ำจากนั้นตัดด้วยภูเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ด้วยสีค่อนข้างแห้งนะคะ เทคนิคนี้ dry on wet นะคะ ก็คือ แห้งบนเปียกนั่นเองด้านล่างครูหน่อยก็จะลองใช้2สีดูนะคะ ขั้นแรกเลยอย่าลืมนะคะ ถ้ากระดาษ คำหลังมีคำว่า wet เนี่ยแปลว่ากระดาษต้องเปียกนะคะ ให้เราระบายน้ำลงไปก่อนนะคะ ให้ทั่ว จากนั้น คำหน้าคือพู่กัน ถ้า dry แปลว่าแห้งเราก็ใช้สีค่อนข้างแห้งนะคะ อย่าละลายน้ำเยอะ ระบายทับลงไปบนกระดาษที่เปียกชุ่มฉ่ำ เทคนิคที่2นี้สีก็จะยังไหลซึมอยู่นะคะ ยังมีการไหลซึมอยู่แต่อาจจะไม่มากเหมือนเทคนิคแรกนะคะ สีจะค่อนข้างเข้มขึ้นมาชัดเจนขึ้นมานิดนึงนะคะ ทีนี้มาดูช่องที่3นะคะ ช่องที่3นี้ก็คือ wet on dry ช่องที่3กับช่องที่4นักเรียนสังเกตง่ายๆ จะมีคำว่า dry อยู่ข้างหลังแปลว่ากระดาษ2ช่องนี้จะต้องแห้งทั้งคู่นะคะ นี่คืออะไรเอ่ย wet on dry ก็คือพู่กันเปียกชุ่มฉ่ำสีนี่ชุ่มฉ่ำเลย ระบายลงไปบนกระดาษที่แห้งนะคะ เราไม่ระบายน้ำแล้วนะคะ ช่องที่3กับช่องที่4เราจะไม่ระบายน้ำลงไปบนกระดาษนะคะ ให้ใช้สีค่อนข้างชุ่มฉ่ำนะคะ ช่องที่3นะคะ ระบายลงไปบนกระดาษแห้งๆ เทคนิคนี้อาจจะเป็นการวาดภาพวัตถุ ดอกไม้หรือต้นไม้ที่เราต้องการให้สีมันเข้มชัดเจนนะคะ และสุดท้ายก็คือ
这次我 真的睡着了。
dry on dry กระดาษก็แห้งสีก็ค่อนข้างแห้ง เทคนิคนี้นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ว่าคล้ายๆกับเทคนิคเราระบายสีอะไรเอ่ย สีโปสเตอร์นั่นเองนะคะ สีโปสเตอร์กับสีอะคริลิกนะคะ จะคล้ายๆกันกับช่องสุดท้าย เพราะว่าสีค่อนข้างแห้ง กระดาษก็แห้ง เทคนิคนี้เราส่วนมากเราจะไปใช้ในการต้องการที่จะตัด เส้นหรือต้องการให้ภาพมีความคมชัดมากขึ้น เวลาเราระบายสีเสร็จแล้วเราอยากให้สีมันภาพมันชัดขึ้นเราก็ใช้เทคนิคสุดท้ายนะคะ สี่เทคนิคนี้นะคะ ไม่ได้จำกัดว่าทุกคนจะต้องใช้ครบทุกเทคนิคนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าภาพที่เราวาดเนี่ย เราจะวาดภาพแบบไหน เทคนิคไหนเหมาะกับงานชิ้นนี้นะคะ ให้เราเลือกใช้อย่างเหมาะสม ให้นักเรียนลองฝึกนะคะ ลองฝึก ทำสี่เทคนิคนี้ให้เราคุ้นเคยกับสีน้ำให้เราคุ้นเคยกับ คุณสมบัติของสีน้ำนะคะ เวลาเราระบายลงไปบนกระดาษที่มันเปียกชุ่มฉ่ำเนี่ยมันเป็นยังไงมันไหลซึมไหลย้อนยังไงให้พวกเราลองนะคะ ก่อนที่จะเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ